ได้เลย ถึงสถานที่ที่เราต้องมาหาอะไรกินกันแล้วจ้ะท่านผู้ชม
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
เป็นศูนย์อาหารของที่นี่นะ เป็น แล้วเราก็มาถึง ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามกันแล้วท่านผู้ชม แล้วเราจะมากิน ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามกัน เขาให้กินแต่ข้างนอกกัน ข้างนอกอ่ะ ใช่ ลาบชะ ป้าวะ ว่า
Побольше?
กำลังทำก๋วยเตี๋ยวอย่างไร Store
Фога с курицей. То же самое.
ทำไม่ดิ ก็บอกเขาจะเอา ได้ ได้ เหนียม
อ่าไฟของพี่มันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
ฮะ
บัตร ไม่เป็นไร คลิปหน้า
เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะ
เฮ้ยมันชามใหญ่มากเลยนะ อร่อยไหมเบียร์ ถึงเด็กถึงเด็ก
ตรงไหนดี หาที่นั่งกินก่อน เอาวางวาง
แทนแทนแทน
เราได้กับข้าวมาแล้วนี่ เป็นอะไรเป็นก๋วยเตี๋ยว เปี๊ยะทอดหนึ่งถึงสามชิ้นสามร้อยห้าสิบ
ชู
พ่อไปไหนอ่ะ
ซื้อน้ำบอกให้ซื้อน้
หอมนะ หอมอยู่นะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
นั่นน่ะ มันมาตรงประตูพอดี
내 가슴이 뛰어. I'm going
ตรงที่เขากำลังเก็บอยู่ไง
going crazy. Yeah. I'm going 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 crazy.
어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에
เราได้เครื่องปรุงมาแล้วท่านผู้ชม
หน้าตาก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม
เออหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเวียดนามเป็นอย่างนี้นะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด้อพี่น้อง เตี๋ยวเนื้อ แต่เราปรุงเครื่องไปดีกว่า มีพริก ซอสพริกแล้วก็พริกเผา น้ำส้ม น้ำส้มมาดามใส่หมดไหม
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเหรอ น้ำส้ม อือฮะ จะมี มะนาว มีมะนาว ถั่วงอก ถั่วงอกอะไรขิง พริก สะระแหน่ คนๆเลยทีนี้ นี่ เป็นเส้นเล็กด้วยพี่น้อง เส้นน้อย เส้นน้อย น้ำเยอะมาก แล้วเนื้อมีเนื้อนิดเดียวเลยพี่น้อง <laughs> เนื้อมีนิดเดียว เราจะเราจะชิมน้ำก่อนท่านผู้ชม กินน้ำก่อนนะ อืม หอมเครื่องเทศอยู่ อร่อย รสชาติได้อยู่นะ อืม ลองชิมคำแรกเลย แบบ คลิปนี้ก็ขออนุญาตทุกคนกินก่อนเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียด้วยเด้อ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาไปสถานที่ต่างๆ กดติดตาม ไปเลยพี่น้อง แล้วเขาจะพาไปสถานที่ต่างๆในประเทศรัสเซียในเมืองโซชินี่พาเที่ยวพี่น้อง ไปบ๊ายบาย ดูเนื้อดูเนื้อ อืม